มรรคคืออะไร มรรคก็คือการที่จิตของพวกเราตื่นรู้อยู่ภายใน ผลคืออะไร ผลก็คือการที่จิตได้รู้แจ้งว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ นิพพานคืออะไร นิพพานก็คือการที่จิตดวงนี้ ได้พ้นแล้วจากรูปธาตุนามธาตุโดยสิ้นเชิง เต็มหัวใจแล้วว่าไม่เกิด กลายเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่งเรียกว่าเป็นจักรวาลธาตุเลย พวกเราคือเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ในจักรวาลธาตุ และจิตพวกเราก็คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เช่นเดียวกัน เนี่ยธรรมะเป็นเรื่องของจิตนั่นเอง เป็นเรื่องของการที่พวกเราทั้งหลายทวนกระแสมาตื่นรู้อยู่ภายในเรียกว่าหลักสติปัฏฐาน หลักสติปัฏฐานก็มีแบ่งเป็นสี่ลักษณะแบบหยาบไปจนถึงแบบละเอียด แบบหยาบก็คือ ให้ตื่นรู้ รู้กาย รู้กายเพื่ออะไร เพื่อจะมารู้เวทนา รู้เวทนาเพื่ออะไร เพื่อจะมารู้จิต คือเห็นความคิดปรุงแต่ง รู้จิตเห็นความคิดปรุงแต่งเพื่ออะไร ก็เพื่อจะมารู้ธรรม รู้ธรรมคืออะไร ก็รู้ว่าทุกสรรพสิ่งเลย ทั้งรูปธาตุนามธาตุมันเป็นอนัตตา เสียงที่พูดอยู่นี่มันก็เป็นอนัตตา มันไม่มีใครกำลังพูด และนี่ก็ไม่ใช่เสียง มันเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย แล้วใครกำลังรู้ ไม่มีใครรู้ พวกเราเห็นความจริงนี้ได้ไหม นี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมสูงสุดในพระศาสนาจะปฏิบัติธรรมมาแบบใดก็เพื่อมาเห็นธรรมนี้